โทรหาเราไม่เจอโทรหาเราได้ไหมเราจะเอาตังค์ให้
หมูถุงละสิสองถุง เหนียวสองห่อ
อันนี้ขายยังไงครับ
อันนี้ขีดละยี่สิบห้าครับห่อข้าวเหนียวก็ยี่สิบห้าครับ ถ้าเป็นหมูถุงสามสิบเอ้ยสี่สิบถุงสามห้า
อ่า โอเค
อันนี้ยี่สิบห้า หมู ถุงละสิบสองถุงนะครับ
อืม
นี่เอากระเทียมไหมครับ
ไม่เอาไม่เอาถุง ไม่ต้องใส่
แล้วก็อะไรบ้างนะ
ข้าวเหนียวสองห่อ
อ่าห้าบาทสิบบาท อ๋อ
ห้าบาท
ครับผม ครับผมนะ มีรวมกันเลยนะ รวมไม่เลย เก้าสิบครับ ครับ
เอาอันนี้ถุงหนึ่งแล้วก็อันนี้ถุงหนึ่ง
ครับผม เอาอย่างละขีดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เอาข้าวเหนียวสองห่อ
ห่อเท่าไหร่ครับสิบบาท
ห่อห้าบาทก็ได้
ครับผม ห้าบาทสองห่อนะ
ใช่ครับ
ครับหยิบถุงได้เลยครับ สี่สิบครับ
มันไม่มีถุงใหญ่อ่ะ เรียบร้อยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวไปถุงหนึ่งไง ของบัว
เจ็ดสิบห้าครับ
ขอบคุณครับ
โอเลี้ยงอร่อยจังค่ะ
อันนี้คืออะไร
จ้าเอาเลยค่ะ
เออ
มีอันดีกว่า กล้วย
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบลูก ขอบคุณค่ะ
ครับผม ไปบางแวกร้อยสิบครับ จอดข้างหน้าเลยครับ
ค่ะ
จอดตรงนี้
นี้นะ
ใช่ครับ โอเค เท่าไรครับ
สามสิบบาทเลย สักครู่นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูก
ขอบคุณครับ อ่า สวัสดีครับ <coughs> ไปไหนมา ไปไหนครับ อ๋อ ไปคลินิกฟันมาครับผม ถึงห้องแล้ว ตอนนี้ ถึงที่พักแล้ว ทักทายสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แดดร้อนจัดเลย ได้อาหารมา ถึงห้องแล้ว กุญแจ ถึงห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย